นะคะมีการรวมตัวกันที่บริเวณหน้ากระทรวงพาณิชย์นะคะเพื่อที่จะกดดันรัฐบาลให้เร่งจ่ายเงินจากโครงการรับจำนำข้าวค่ะช่วงนี้ติดตามจากคุณอัญชุลีศิลปานวกุลค่ะ
ชาวนาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศค่ะเดินทางมาปักหลักชุมนุมที่ด้านหน้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะ หนึ่งในกลุ่มชาวนาที่เดินทางมาปักหลักชุมนุมที่หน้ากระทรวงพาณิชย์ในวันนี้คือชาวนาจากภาคตะวันตกเช่นราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมเป็นต้นได้นำตัวแทนชาวนาส่วนหนึ่งจากที่ปิดถนนพระรามสองอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเดินทางโดยรถยนต์มุ่งหน้ามาชุมนุมสมทบกับตัวแทนชาวนาจากภาคอื่นๆที่มารอแสดงเจตนารมณ์ทวงถามเงินค่าข้าวตามโครงการรับจำนำข้าวที่ชาวนายังไม่ได้รับมาหลายเดือนแล้วโดยตัวแทนปราศัยบนรถกระจายเสียงหน้ากระทรวงเรียกร้องขอพบรัฐมนตรีปลัดกระทรวงผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่นานหลายชั่วโมงจนกระทั่งเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายวุฒิชัยดวงรัตน์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ออกมาพบกับผู้ชุมนุมและเปิดประตูให้ผู้ชุมนุมเข้ามาพักผ่อนภายในกระทรวงขณะเดียวกันได้เชิญตัวแทนชาวนาร่วมเจรจาหารือหลังการเจรจานานกว่าสองชั่วโมงนายประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาไทยกล่าวแถลงแสดงความผิดหวังผลการเจรจาครั้งนี้โดยระบุไม่ได้อะไรเลยเนื่องจากที่ประชุมมีเฉพาะข้าราชการประจำที่ไม่สามารถให้คำตอบได้โดยให้เวลานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องออกมาแสดงความรับผิดชอบและแก้ไขปัญหาชาวนาโดยให้เวลาสามวันทำตามข้อเรียกร้องสองข้อคือมีเงินให้ชาวนาหรือไม่แหล่งที่มาของเงินมาจากไหนและหากรัฐบาลไม่มีเงินให้ขายข้าวในคลังเพื่อนำเงินมาใช้หนี้บางส่วนของชาวนาเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของใบประทวนก่อนก็พอรับได้
ข้อที่หนึ่งเราจะได้เงินเมื่อไหร่แล้วเราจะได้เงินตรงไหนที่เข้ามาโดยเร่งด่วน ข้อสองถ้าไม่มีเงินมาให้เราโดยเร่งด่วนเสร็จนี้ ข้าวในคลังที่มีอยู่จำนวนเท่าไหร่ เสร็จมาเอาไปออกขายได้ไหม แล้วขายเสร็จแล้วเอาเงินตรงนั้นมาให้กับชาวนามาใช้หนี้ชาวนาแซะถึงแม้ว่าจะได้ไม่ครบตามใบประทวนได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี
โดยในค่ำคืนนี้ค่ะชาวนาบางส่วนค่ะจะยังคงปักหลักค้างคืนอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้ต้องรอติดตามนะคะว่าเกษตรกรที่นี่ค่ะจะมีความเห็นอย่างไรต่อแนวทางการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลที่ขณะนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์ได้ขอความร่วมมือกับโรงสีในการให้ความช่วยเหลือชาวนาช่วงนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณอัญชุรีนะครับนอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของชาวนาในอีกหลายจังหวัดทั้งภาคเหนือภาคกลางรวมถึงภาคอีสานนะครับที่ขณะนี้ก็พยายาม
ค่ะ